ดินแดนวัฒนธรรมไทย บุญบั้งไฟลือชื่อ ยึดถือประเพณีแข่งเรือ สวัสดีค่ะ นี่คือคำขวัญของตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีทัศน์ ผลสำเร็จของผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ทีม 5 ทหารเสือวังบัว ได้เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน พิษณุโลก ในช่วงเดือนธันวาคม พ.ศ. 2566 ได้ศึกษาและสร้างองค์ความรู้ที่ได้จากการประชุม ยกตัวอย่างเช่น หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วนำมาขยายผลสู่ทีมหมู่บ้าน ปราชญ์ชุมชน ภายในตำบล เมื่อเกิดการขยายผลสู่ทีมหมู่บ้าน ปราชญ์ชุมชนภายในตำบลแล้วนั้น จึงเกิดกระบวนการการลงมือทำเป็นกุญแจนำไปสู่ความสำเร็จ เกิดกิจกรรมเวทีตำบลวังบัวสัญจร ซึ่งมีการประชุมสัญจรกันทุกเดือน มีการร่วมคิดร่วมปรึกษาหารือ ขับเคลื่อนแผนพัฒนาตำบลเพื่อคนวังบัว เกิดโครงการกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาประชาชน เกิดการมีส่วนร่วมระดมความคิดในทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการขับเคลื่อนแผนพัฒนาตำบลเพื่อคนวังบัว ต่อยอดมาเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งโครงการ ในการบริหารจัดการขยะแบบบูรณาการ ชื่อโครงการว่า ขยะล้ำค่า วังบัวน่าอยู่ การบริหารจัดการขยะแบบบูรณาการ เส้นทางการจัดการขยะตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร 1. ขยะอินทรีย์ กิจกรรมการใช้ประโยชน์จากขยะอินทรีย์ น้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยหมักอินทรีย์ เลี้ยงไส้เดือน แปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน 2. ขยะรีไซเคิล กิจกรรมการใช้ประโยชน์จากขยะรีไซเคิล จุดคัดแยกขยะ สิ่งประดิษฐ์ กิจกรรมธนาคารขยะ บริจาคโครงการหลังคาเขียว และร่วมกันขาย 3. ขยะทั่วไป กิจกรรมการใช้ประโยชน์จากขยะทั่วไป มีจุดคัดแยกขยะ สิ่งประดิษฐ์จากขยะทั่วไป ห่อผลผลิตจากพืชผักผลไม้ เผาขยะทั่วไปกลั่นเป็นน้ำมัน และร่วมกันขาย 4. ขยะอันตราย กิจกรรมการรวบรวมขยะอันตรายไปกำจัดอย่างถูกวิธี รวบรวมขยะอันตรายทุกหมู่บ้าน อบต.วังบัว เก็บขนส่ง นำส่งอบจ.กำแพงเพชร เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี ผลสำเร็จของผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงตำบลวังบัว สอดคล้องกับความสำเร็จในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เป็นตำบลมั่นคง เป็นตำบลที่มีการบริหารจัดการชุมชนโดยชุมชน เป็นตำบลยั่งยืน คนในตำบลน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติอย่างเป็นวิถี มีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อการพึ่งตนเองอย่างยั่งยืน มีการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โดยบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน นำไปสู่ 3 ส สู่ความสำเร็จ คนในตำบลวังบัวมีสุขภาพที่ดี มีสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่ และมีความสามัคคีรักใคร่เกื้อกูลกันค่ะ สวัสดีค่ะ